บุญด้วยกันนะคะ รู้สึกว่าอิ่มบุญทุกคนใช่ไหมคะนักเรียน <laughs> ค่ะวันนี้นะคะเอ่อ ได้ได้มาแล้วนะคะ สมใจจริงๆค่ะ จุดประสงค์คือเราฟังท่านพระอาจารย์ราวีนี่มานานแล้วนะคะเอ่อเกือบสิบปีแล้วค่ะ แล้วก็ รู้สึกประทับใจแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะได้มากราบท่านนะคะ จริงๆนะคะ ไม่เคยได้มาเลยค่ะ หาโอกาสนะคะนับว่าเป็นบุญนะคะ เป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็วันนี้ก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะเอ่อที่ นะคะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ขอฝากนะคะ แม่ๆพ่อๆนักเรียนนะคะว่า นะให้นำไป นะใช้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะกราบเอ่อขอบพระคุณนะคะอบตนะคะที่นะคะให้ความอนุเคราะห์กับเอ่อนักเรียนนะคะผู้สูงอายุทุกคนนะคะ อ่าท้ายสุดก็ขอให้ท่านทุกท่านนะคะอ่ามีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ อ่าโอกาสวันศุกร์คงจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอันบ้านหยังนี่ อ๋อ อ๋อ พอได้มาก็มามื้อเช้าล่ะ อ๋อตอนนี้ฮอดบ้านแสง จักโมงนี่ บ่ทันค่ำ ค่ะ